สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ นิ่มซีเส็งพุทธมณฑลสายห้าชานชาลาที่สิบนะครับผมอยู่ในศูนย์กระจายสินค้าพุทธมณฑลสายห้านะครับ อ่าวันนี้เรามารับสินค้าของผู้มีอุปการะคุณ อ่าเป็นผลไม้นะครับ มาจากภาคเหนือส่งมาจากอ่าภาคอ่าภาคเหนือนะครับ ผมก็ เราก็มารอรับนะครับที่นี่ที่นิ่มซีเส็ง พุทธมณฑลสายห้านะครับ เป็นจุดรับของนะครับ จุดนี้ ชานชาลาที่สิบ เราจะแนะนำการ มารับนะครับ เมื่อเรามาถึงชานชาลาที่สิบเราก็มาจอดรอแบบนี้นะครับ มาจอดรอ สิ่งที่ต้องเตรียมมานะครับ ก็คือบัตรประชาชนนะครับ ผมที่เราต้องเตรียมมา ก็จะมีตรงเคาน์เตอร์นะครับ ไปติดต่อเนี่ยครับ ติดต่อจุดตรงเคาน์เตอร์นะครับ จุดนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ สามสี่ คนนะครับ จะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับรับ อ่า อันนี้รับแจ้งว่า เรามา รับของบิลชื่ออะไรครับ เราต้องทราบนะครับว่าบิลบิลที่รับเนี่ย ชื่อชื่อนามสกุลคือชื่อของใครเป็นผู้รับ ก็เราก็แจ้งชื่อของผู้รับนะครับ ชื่อผู้รับว่าชื่ออะไรอ่าซึ่งลูกค้าเราไม่ได้มาเองครับ ลูกค้าเราก็จะแจ้งชื่อว่าเขาชื่ออะไรนะครับ ในบิล เราก็จะบอกเขาว่าบิลที่ผู้รับชื่อชื่อนี้นะครับ ชื่อนามสกุลนี้ พร้อมบัตรประชาชนของเรานะครับหนึ่งใบบัตรประชาชนเนี่ยห้ามลืมนะครับ ต้องเตรียมมาด้วย เราก็นำบัตรประชาชนของเราให้ อ่าให้เจ้าหน้าที่เขาเจ้าหน้าที่เขาก็จะ นำบัตรประชาชนของเรา อ่า แนบกับ บิลที่ อ่าเรามารับนะครับ ซึ่งบิลอยู่กับเขาเขาก็จะให้เราลงชื่อนะครับ ชื่อเบอร์โทรนะครับผมของเรา เราก็ เราก็ อ่าเซ็นชื่อแล้วก็รับนะครับ เราก็เซ็นชื่อรับ เมื่อเซ็นชื่อเสร็จนะครับผมเราก็นำบิลที่ได้มา จะมีโต๊ะอยู่ข้างหน้านะครับ จะมี เป็นตะกร้านะครับ ตะกร้าวางไว้ เราก็เอาบิลไปวางในตะกร้านะครับ ผม อ่าเจ้าหน้าที่ในการ อ่า ขับโฟล์คลิฟต์นะครับเขาก็จะเอาบิลเราเนี่ยแหละไปดูสินค้าที่เรามารับนะครับ ว่าเป็นอะไรแล้วเรา แล้วเราก็ อ่าเมื่อเขาอ่าเอาโฟล์คลิฟต์ตักของมาแล้วนะครับ สินค้าที่ที่เรามารับเนี่ย เราก็จะเรียกนะครับ ว่าชื่ออะไรชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าสินค้าของใครอย่างเงี้ยรถจอดอยู่ตรงไหนเขาก็จะตักเอาไป จ่อให้แบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยอันนี้ยี่เขาก็เรียก ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับ แล้วเราคนขับรถนะครับ เราก็ต้องอ่ายกยกจากโฟล์คลิฟต์ลงนะครับ ลงเองนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เราก็รับเนี่ยเนี่ยเขารับบิลมาเขาก็ดูแบบนี้นะครับ นี่ครับวิธีการทำงานวิธีการอ่าเวลาเรามารับนะครับ เราจะต้องใช้ วิธีการแบบนี้นะครับของนิ่มซีเส็งพุทธมณฑลสายห้านะครับ ก็เราก็จะแนะนำเพื่อนๆอาชีพรถรับจ้างที่ยังไม่เคยมานะครับมารับสินค้าที่ส่งมาจากภาคเหนือที่มารับที่พุทธมณฑลสายห้านะครับชานชาลาที่สิบ ครับผม เราก็จะอ่า เป็นการบอกความรู้ที่เรามารับเป็นประจำนะครับแต่เราก็ อาจจะไม่มีใครอธิบายเราเราเหมือนเราต้องถามเจ้าหน้าที่เองไปแนวนั้นนะครับแต่เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็พูดคุยดีครับยิ้มแย้มแจ่มใสดี ก็อัธยา อาศัยดีครับใช้ได้ก็ผมก็มาที่นี่บ่อยอยู่ครับ ก็ บางทีก็ให้น้องๆมาแทนก็ก็บ่อยครั้งอยู่ครับผมก็มารับสินค้าที่นี่นะครับผมก็ ลักษณะงานก็แบบนี้นะครับนี่นี่เขาก็จะเอาบิลมาดูแล้วก็ไปเอ่อเอาโฟลี่ไปตักมาตักเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไป ยกไปที่รถนะครับแบบนี้นะครับนี่นี่ แล้วก็เดี๋ยวการเราถอยถอยมาจอนะครับแล้วเดี๋ยวคนขับรถก็จะยกลงเองนะครับคือซึ่ง เจ้าหน้าที่ของนิ่มซีเส็งเขาไม่ได้ยกให้นะครับผมเราต้องยกเองนะครับ ก็แต่ว่าเขาก็จะอำนวยความสะดวกโดยการ นำของไปจอดไว้ท้ายรถให้นะครับเราก็ได้ยกลงรถง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมก็เป็นวิธีการที่ อาจจะบางท่านบอกไอ้มารับยังไงไม่เข้าใจอย่างเงี้ยครับก็จะ เป็นการบอกต่อกันนะครับผมก็ เพราะแต่บริษัทแต่ละที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันครับแต่ว่าแต่ที่นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเราก็บอกต่อเพื่อนๆอาชีพรถรับจ้างหรือบางคน ไม่ได้เป็นอาชีพรถรับจ้างบางคนอาจจะมารับของตัวเองอย่างเงี้ยครับขับรถมารับเองก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ บอกต่อกันนะครับผม ยังไงก็ฝากช่องของชอนรถรับจ้าง Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับผม หรือว่าจะใช้บริการ ชอนรถรับจ้าง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง เรายินดีรับงานทุกงานที่ถูกกฎหมายนะครับ นี่ครับเราก็น่าจะใกล้ถึงคิวแล้วนะครับครับผม ก็จอดรอได้ประมาณ ประมาณยังไม่ถึงสิบนาทีนะครับเดี๋ยวคงจะใกล้แล้วครับเพราะว่าวันนี้คิวคงไม่ยาวเท่าไหร่ครับผมก็ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้จะไปถามใครเราก็ใช้วิธีการบอกต่อแบบนี้นะครับผมทาง YouTube ก็อยากได้สาระดีๆก็ติดตามชอนรถรับจ้าง Channel ของเราได้นะครับสวัสดีครับ